กันก็จะมาแก้แก้ของนะครับผม เป็นอันนี้คือส่วนของ ส่วนของ fighter นะครับผมไฟไฟ fighter เนี่ยแนะนำให้เป็น execute เลยครับผม ภาพอาจจะแบบดูกระพริบกระพริบนะครับผม อ่า อันนี้คือของ fighter นะครับผม rune ตามที่ผมบอกแล้วก็ นี่ครับผม รองเท้าตีไว สะท้อนกายภาพ เกราะไฟ เกราะฟื้นฟู เกราะมังกร แล้วก็เกราะ slow เกราะของเป็นปลอกแขน slow นะครับผม แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นหอกหอกที่อ่า พอเกมมันเวลาเราเหลือเลือดเลือดหนึ่งไม่เกินหนึ่งขีด ไม่ก็หนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือเขาเรียกว่านะหนึ่ง เอช พี เนี่ยมันจะเป็นอมตะ ต่อไปเป็นป่าเนาะผมแนะนำเนี่ยจะให้จะให้เล่นเป็นอันนี้เลยทำ rune เนี่ยทำตาม top serv ไปเลยก็ได้ครับผม ขวานรองเท้าตีไวมันเซตเซตอ่าเหมือนเซตอันนี้นะครับ fighter แต่แค่แบบออกดาบ slow มาเพิ่มแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นเกราะลูกตามังกรนะผม เซตเนี่ยจำเดิมๆของซุนมากสำหรับผมนะ เพราะว่าอันนี้คือการเล่นสไตล์ของผมเลยเดี๋ยวใครจะเอาไปใช้ก็ได้ เนี่ยอันนี้แหละครับเล่นตาป่าอันนี้ส่วนนี้ก็เป็นของ roam นะผม roam เนี่ยจะให้เป็นอันนี้ฟื้นฟู เกราะสะท้อน เกราะ แล้วก็เกราะฟื้นฟู แล้วก็จะเป็นเกราะเอ่อเกราะกันเวท สีเขียวแล้วก็ดำรงตา แนะนำเนี่ยที่ผมไม่ใส่รองเท้ามาให้ทุกคนเห็นก็คือมันเป็นแล้วแต่สถานการณ์ว่าใครจะใช้อะไรก็ได้ผม ครับผมตามนั้น เพราะที่เหลือมันออกตามสถานการณ์นะผม แต่ถ้าเกิดเป็น fighter กับอันเนี้ยแน่นอนว่าต้องเกมฟาร์มไวแต่แนะนำให้ถ้าเกิดท้ายเกมหรือกลางเกมเนี่ย แนะนำให้เป็นการซีซีไม่ก็เป็นเกราะครับผม กับไม่ก็เพิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับผม spell เนี่ยแล้วแต่นะครับ แต่ป่านี้แน่นอน spell นี่แล้วแต่เรา fighter กับ roam นะครับผม แค่นี้แหละครับ